ยาดมไทยดังไกลถึงต่างประเทศ จากของใช้ประจำบ้านในเมืองไทยก็กลายเป็นของยอดฮิต ที่ชาวต่างชาตินั้นแห่ดมกันเพียบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน ยาดมไทยก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศ ใครจะไปเชื่อว่ายาดมไทยที่เราใช้กันจนชิน จะกลายเป็นของยอดฮิตในต่างประเทศได้ ฝรั่งบอกเลยนะครับว่าแค่เปิดดมเนี่ยก็สดชื่นแล้ว แล้วทำไมเนี่ยชาวต่างชาติก็ถึงชอบยาดมไทยกันนักล่ะ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็มาจากความแปลกใหม่ ที่ทำให้ยาดมของเรานั้นมันดังนะครับ ต่างชาติเนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับการพกยาดม ใช้ยาดมในการแก้ง่วง แก้เวียนหัว หรือว่าดมให้มันสดชื่น ก็เลยมองว่าน่าทึ่ง แถมใช้งานง่าย พกพาสะดวก ขนาดก็เล็ก ราคาก็ถูก หาซื้อได้ง่ายในเมืองไทย ต่างชาติเนี่ยเลยซื้อไปลองแล้วก็บอกต่อจนกลายเป็นกิมมิค เวลาเห็นคนไทยเขาดมยาดม ก็ดูยูนิคจนกลายเป็นของน่ารักน่ารัก ก็ทำให้ชาวต่างชาตินั้นต้องซื้อไปใช้ตาม จนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย นั่นก็เป็นส่วนช่วยให้ยาดมของไทยนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้น ดังไกลจนฝรั่งญี่ปุ่นหรือแม้แต่เกาหลีบางคนเนี่ยก็ชอบซื้อยาดมไปเป็นของฝากจากเมืองไทย งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับ ยาดมเนี่ยทำให้นึกถึงลิซ่าเลย คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดถึงกลิ่นของยาดมนะครับ สูดกลิ่นพวกนี้เข้าไปได้แบบไม่ใส่ใจได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ฉันเคยได้กลิ่นของมันมาแล้วครั้งหนึ่ง และรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาสงสัยนะครับ มันคืออะไรอย่างนั้นหรอ ฉันซื้อมาจากประเทศไทยเหมือนกัน เพราะว่ามีคนเขาแนะนำมา แต่ว่าฉันก็ไม่รู้อะไรเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวต่างชาติอีกหลายคนมาอธิบายเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์แรกเนี่ยก็บอกไว้ว่าเอาไว้ดม มันเป็นสมุนไพรนะไม่ใช่สารสังเคราะห์นะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม มันทำให้สมองสงบลงได้ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้แล้วก็ปวดหัวได้ด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็ใช้มันเพื่อบรรเทาอาการปวดท้องหรือว่าอาการคัดจมูก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็มาเสริมเลย มันใช้ดีอยู่นะกับอาการเมาค้างด้วยเวลาที่คุณมึนหัว ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ เห็นยาดมของไทยแล้วเนี่ยมาทำให้ฉันนึกถึงยาดมอันเป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าเลย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องลิซ่าเลยนะครับ ฉันก็จำลิซ่าได้เหมือนกัน เธอน่ะออกเสียงคำว่ายาดม ผิดเป็นยาดง ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแนะนำยาดมเลยนะครับ ยาดมแบบแท่งนะช่วยได้มากเลยนะเมื่อคุณวิตกกังวลมาก และมันก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้าใจชื่อนะครับ นี่คุณเรียกมันว่าอะไรนะ ฉันคิดว่าฉันต้องการอันนึง หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนมาแนะนำนะครับ ยาดมแท่งสีชมพูที่มีปลายนะเขาเรียกว่าโป๊ยเซียน คุณสามารถหาซื้อได้ที่อเมซอนหรือว่าร้านค้าเอเชียในท้องถิ่น บางครั้งนะอาจจะมี คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซวนะครับ นี่มันคือสาเหตุที่ลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นที่รู้จักสินะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันมียาดมทุกยี่ห้อเลย ยาสูดพ่นที่มันแตกต่างกันตามความเครียด ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม เรามีสต็อกยาดมเยอะเหมือนเคยเลย เพราะว่าป้าของฉันทำงานที่ประเทศไทย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเหมือนจะอยากได้แล้วนะครับ ฉันต้องการอันที่มีกลิ่นที่มันติดสมองไปตลอดทั้งวัน คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซว การที่เราไม่มีโป๊ยเซียนอยู่ในกลุ่มนั้นน่าถือเป็นอาชญากรรมนะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาสงสัยเรื่องยาดมนะครับ ยาดมเนี่ยมันช่วยยังไงบ้างหรอ นึกว่าอันที่ใช้เฉพาะจมูกตันอย่างเดียวซะอีก หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนมาตอบนะครับ ฉันใช้มันเพื่อให้ตื่นอยู่ตลอด เพราะว่าความรู้สึกตอนสูดเข้าไปเนี่ยมันเย็นมาก แล้วก็มีกลิ่นเมนทอลมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องนี้ ยาดมเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะ ดมทีนะมันลึกขนาดเข้าถึงสมองกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วแหละ ฉันว่าผู้ป่วยโรคจมูกอักเสบเนี่ยต้องการสิ่งนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซว จะดมทั้งทีน่ะก็แสบตามากเลยจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยใช้ยาดมนะครับ ใช้ดีจังเลยตอนที่รู้ว่ามันง่วงนอนมากๆเนี่ยตื่นทันทีเลยนะ ครั้งหนึ่งตอนที่ฉันเรียนก็ง่วงมากเหมือนกันก็เลยทามันเอาไว้ที่ขมับใกล้ตาเท่านั้นแหละตื่นเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็มาเสริมนะครับ ความโล่งนะไม่ได้มีแค่ในจมูกของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในกระเพาะอาหารและลำไส้ด้วย ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาก็มาสงสัยเกี่ยวกับชนิดของยาดมนะครับ มันเหมือนกับยาหม่องเขียวไทยที่นักวอลเลย์บอลเขานิยมชอบซื้อกันหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องกลิ่นของยาดมนะครับ ฉันไม่ชอบกลิ่นของพวกนั้นเท่าไหร่อ่ะ มันออกแนวพริกไทยหน่อยๆ และไม่ใช่กลิ่นดั้งเดิมเท่าไหร่ แต่ฉันก็ยังซื้อมานะ เพราะว่าความแปลกใหม่นี่แหละ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาชื่นชมยาดมของเราเลยนะครับ ยาดมน่ะมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถได้กลิ่นเพื่อรับพลังงานความสดชื่นได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้ว ฉันใช้มันเมื่อจมูกของฉันอุดตัน และเมื่อฉันมีน้ำมูกมันก็ได้ผลดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันไม่ได้ลองแบบอันเดียวเท่าไหร่อ่ะ แต่ฉันชอบแบบ 2 in 1 มากกว่า จริงๆแล้วนะอยากได้น้ำมันแบบนั้นเพิ่มจริงๆ ฉันหาแบบนี้ในอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยจริงๆ ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ฉันซื้อแบบอันใหญ่เสมอ และมันก็ใช้ได้นานถึง1ปี จนกระทั่งฉันกลับมาไทยอีกครั้ง ฮ่าฮ่า และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย